ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของผมเองเกมเมอร์ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Minecraft นะ เปลี่ยน resource pack ใหม่ทำให้มันลื่นขึ้นนะ นี่ภาพดูน่ารักดี เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยในนรกกัน สักครู่นะ ท่านผู้ชมผมเตรียมตัวเสร็จแล้ว และอีกอย่างผมลืมบอก ใน Nether อ่ะ มัน ผมเจออะไรบางอย่างนะผมพาไปดู ผมเจอน่าจะเป็นวิหาร นู่นนะไกลมากเลยผมไปสำรวจมา อืม นี่ teleport ไปเลย และเราจะเห็นว่า ตรงนี้อาจจะยังไม่เห็น แต่ นี่ครับ มันเหมือนเป็นวิหารบอสอะไรสักอย่าง อุ้ย อย่านะ เอาแล้วทำไมมันไม่ตีผมอ่ะ ไม่รู้ เป็นทำดีดาบสองโอ้โห มันแหลกจังวะ มา เอาใช่ไหม นี่เป็นไง เดี๋ยว สักครู่ท่านผู้ชม กลับมาละ เออเดินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วจะเจออะไรอ่ะ น่าจะเป็นวิหารบอสนะใหญ่ขนาดเนี้ย เอ๊ะ อะไรวะน่ะ โอ้เฮ้ย เดี๋ยว โดนไปดิ โดน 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 เรียบร้อยแข็ง อุ้ย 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 ตีไม่เข้า โอ้ โอ้ อืม แข็งแกร่งนักนะ เรียบร้อย โอ้ โอ้ย ไปละ บนทองบนทอง น่านี่น่าจะเป็นลูกน้องนะ ไม่น่าจะใช่บอส บอส น่าจะโหดกว่านี้ อันนี้ก็ยังพอสู้ไหว โอ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้า โอเค ซอมบี้พิกแมนโหดจัด น่าอะไรอ่ะ part นี้ไม่รู้ว่าจะได้สู้บอสป่ะนะ อาจจะเป็น part ต่อไป หรืออาจจะเป็น part นี้เลยก็ได้ เอ๊ะ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ อะไร สักครู่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้น ต้องรีบวิ่งนะ ไปแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย หรือผมเผลอไปตีมันวะ วาร์ปไปวาร์ปกลับดีกว่า เนาะพอนี้มันทุบได้นี่หว่า โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะน่า ต้องโดบยาแล้วมั้ง น่าจะสู้กับบอสแหละ part เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าไหวไหม อ่า เข้าไปใหม่นะ ต้องเข้าไปใหม่ พิกแมนหวังว่าจะไม่โกรธผมนะ ขอขึ้นไปก่อนนะ คุณผู้ชมขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วก็เจออีกตัว อือหือ นี่ไง นี่ไง อุ้ย นี่ ฟรีดไว้ อุ้ย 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 มันสู้อ่ะ อุ้ย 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 ไป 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 จะตาย นี่ไม่ใช่บอสนะเนี่ย นั่นแหละ โอ้ โอ้ โอ้ย อุ้ย เอาละ อุ้ย ไม่เข้า อ๋อ รู้แล้ว ต้องโจมตีนี่นี่ ไม่ทัน ไม่ทัน แต่ถ้านะโจมตีโดนแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อะไรเนี่ย แก โอ้ย อะไรเนี่ย มันจะลอยขนาดนี้เลยเหรอ มาดิ มาดิ ไม่กลัว ไม่กลัว เรียบร้อย โอเค น่าจะต้องสู้บอส part ต่อไปแหละ part นี้คง part นี้คงไม่ไหวอะ ซึ่ง part นี้ก็ยาวนานมากแล้ว งั้นขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ผมขอไปเตรียมตัวสู้บอส ใน อี พี ต่อไป เจอแน่นอน บอส บ๊ายบาย